ยินดีด้วย คู่รักบันเทิงประกาศข่าวดีครั้งใหญ่ เป็นพ่อแม่มือใหม่ นักร้องและนักแสดงฮุนสมาชิกบอยแบนด์ดังยูคิสประกาศข่าวดีกำลังจะเป็นพ่อคนเร็วๆนี้ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมฮุนได้แชร์ข่าวกับแฟนๆเป็นการส่วนตัวผ่านอินสตาแกรมของเขา เขาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อย พร้อมแคปชั่นว่า ฉันจะทำให้ดีที่สุดในฐานะพ่อ ทุกคนใช้วันหยุดกันดีไหม ในวันที่ สี่ ตุลาคมซึ่งเป็นวันแห่งนางฟ้าฉันมาที่นี่เพื่อแบ่งปันข่าวดี ในที่สุดชีวิตใหม่อันล้ำค่าซึ่งฉันและภรรยาหวังและรอคอยก็มาถึงโลกนี้แล้ว ทารกวัย ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์คนนี้เป็นลูกชายของฉันและน่าหลงไหลมากที่เขาดูเหมือนฉันอยู่แล้ว ขอบคุณมากที่มาหาเราแบบนี้นะที่รัก เราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีเพื่อที่คุณจะได้เติบโตอย่างมีสุขภาพที่ดีและเที่ยงธรรม ท่ามกลางความรักและพระพรมากมายในฐานะพ่อฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อภรรยาที่ทำงานหนัก และลูกของฉันที่กำลังเติบโตอย่างแข็งแรง โปรดส่งคำอวยพรของคุณมาให้เราขอบคุณ ฮุนแต่งงานกับวางจีซอนเกิร์ลส์เดย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ฮุนเปิดตัวในฐานะสมาชิกของยูคิสในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากการจากไปของอเล็กซานเดอร์ลี ยูเซบิโอและคิมคิบัมเขายังคงเป็นสมาชิกของกลุ่มต่อไปแม้ว่าจะย้ายไปเอเจนซี่ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่สัญญาของเขากับ เอ็น เอช Media หมดลง วังจีซอนเคยเป็นอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปยอดนิยม Girls' Day แต่เธอออกจากวงทีมอย่างเป็นทางการไม่นานหลังจากเดบิวต์